สวัสดีค่ะ กลับมากันครั้งนี้ ของชาว ไม่ใช่ชาว ติดชาวราศีของคนที่เกิดปีขาลอ่ะ คนที่เกิดปีขาลนะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นอย่างไรนะคะคนที่เกิดปีขาลนะ ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรขอพรกันเลยค่ะไม่ช้า โอมสิคเนสายนะมหาขอพรไม่ยามจะมาเกิด สับไพ่กันก่อนนะคะคนเกิดปีขาลนะคะในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรการงานความรักและการเงินนะคะสามเรื่องหลักๆใหญ่ๆที่ทุกคนทุกใจนะคะเอาว่าง่ายๆนะสามเรื่องหลักๆใหญ่ๆนะอ่ะมาดูกันเมย์ไม่ได้เปิดเป็นพื้นดวงแล้วนะคะสิบใบนะสิบใบเป็นพื้นดวงเมย์เปิดแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเมย์ทำนายเมย์จะทำนาย ทีละสามใบเท่านั้นนะคะ การงานอ่าการงานบอกเลยว่าไพ่ใบนี้มันต้องเลือกแต่คุณเลือกไม่ได้อาจจะมีงานเข้ามาให้คุณได้เลือกอ่ะเอออาจจะมีงานเข้ามาให้คุณได้เลือกหรือคนสำหรับคนที่ว่างงานงานมันอาจจะได้มาพร้อมกันแล้วคุณต้องตัดสินใจเลือกแต่คุณเลือกไม่ได้คุณลังเลว่าคุณจะเอายังไงดีว่าเอางานนี้ดีหรือเอางานนู้นดีหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วมีงานทำอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าคุณอาจจะโดนโยกย้ายหรือว่า มีมีมีช่องทางมี อะไร มีช่องมีช่องทางหรือมีตำแหน่งหรือมีเกี่ยวกับงานนะให้คุณเลือกโปรเจกต์งานเอออ่ะเออกว่าจะพูดถูก อาจจะมีโปรเจกต์งานนะคะมาให้คุณเลือกแล้วคุณไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าจะเลือกได้ไหมจะสำเร็จไหมงานนั้นจะดีไหมงานนู้นจะดีไหมอะไรประมาณนี้นะตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้นะคะกับงานนะคะบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะมีคนเข้ามาให้คุณได้ช่วยเหลือเรื่องเรื่องของงานนะคะระวังนิดนึงนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะตัวเราอาจจะเดือดร้อนในเรื่องของงานนะคะอีกมุมนึงนะคะผู้ใหญ่ก็ใจดีนะคะอ่ะมีอะไรก็ปรึกษาท่านนะคะเจ้าหนักเจ้านายนะคะอ่ะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะหรือ เริ่มเริ่มต้นใหม่ในที่นี้คือเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของอ่างานอีกตัวหนึ่งที่รู้ทั้งรู้ว่ามีปัญหารู้ทั้งรู้ว่าต้องเจออุปสรรคนะคะแต่เราก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะฝ่าฟันมันไปนะคะพร้อมที่จะต่อสู้ไปตรงนั้นนะคะพร้อมที่จะทำนะคะอ่าบางท่านก็อาจจะแปลในลักษณะตรงที่ว่าเออมันมีมันคือการเริ่มต้นของปัญหาปัญหามันกำลังจะเข้ามามันก็เป็นไปได้นะคะแต่เมย์กำลังมองว่าคุณจะมีอะไรที่เริ่มต้นใหม่แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันมันมีปัญหาแต่คุณพร้อมอ่ะคุณพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะดิ้นรนพร้อมที่จะลุยทำมันตรงนั้นนะคะอ่ะมา ต่อไปเรื่องของความรักนะคะความรัก ความรักของคนเกิดปีขาลนะคะของคนเกิดปีขาลจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอย่างไร ความรักของคนเกิดปีขาลนะคะ จะเป็นอย่างไร อุตตา คนเกิดปีขาล คนโสดก็ไม่แน่นะคุณอาจจะได้คู่ต่างชาติก็ได้นะ เออเนาะเออนะคนเกิดปีขาลนะในเดือนมีนาคมนะคุณอาจจะได้พบคู่ต่างชาติก็เป็นได้นะคะหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะกับคู่รักกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะเออนะ แล้วก็ อ่ะ โดยรวมคุณตัวคุณเองนะบอกเลยอันนี้ต้องเป็นเพราะว่ามันตำแหน่งที่สองนะเออมันก็อาจจะมองถึงตรงเป็นตัวคุณเองนะคะอ่าอาจจะเป็นคนที่แข็งๆไม่ใช่คนหวานนะคะเออมันก็เป็นอะไรที่ที่ดูเป็นคนไม่ใช่โรแมนติกอะแต่ว่าถามว่าความรักบางครั้งอ่า มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็ไปได้อะแหละด้วยตัวคุณบุคลิกคุณอาจจะเป็นคนแข็งๆไม่หวานแต่คือถ้าเกิดว่าอ่าอยู่กันแล้ว คนคู่ของคุณเข้าใจมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไพ่ออกมาแต่ละใบไม่ไม่ไม่ได้น่ากลัวนะเออไม่ได้น่ากลัวนะสำหรับคนโสดก็คุณไม่แน่คุณอาจจะเจอคนที่บุคลิกแข็งๆก็เป็นได้นะคะไม่ไม่ใช่คนโรแมนติกไม่ใช่คนหวานอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะของคนเกิดปีขาลในเดือนมีนาคมนะคะใบนี้มันบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันกำลังผลิดอกออกผลสำหรับคนโสดบอกเลย ค่อยๆจีบไปอย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจนะคะเออค่อยๆจีบกันไปดูใจกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นเองนะแต่สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะก็เหมือนกันนะแปลไม่ต้องยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ามีเรื่องมีปัญหาอะไรก็ใจเย็นๆนะคะใบนี้นะสิ่งที่ทำมานะคะสิ่งที่ทำมามันกำลังจะงอกงามนะคะ ใครที่ปลูกต้นรักไว้มันก็กำลังจะงอกงามนะคะบอกเลยนะ เรื่องต่อไปการเงินการเงินของคนเกิดปีขาลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเป็นอย่างไรนะคะการเงินนะอ่ะมามาดูกัน โอ้โอ้โอ้ การเงินค่อนข้างปัญหายุ่มหยิมอ่ะ มีเรื่องให้จ่ายโดยที่บางทีเราไม่คาดฝัน นะไพ่ใบนี้บอกเลย จ่ายเรามีวางแผนในเรื่องค่าใช้จ่ายเราจ่ายเรียบร้อยแล้วเอาอยู่ๆก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาให้ต้องจ่ายเพิ่มเติมนะคะอยู่ๆก็มีเรื่องเข้ามาให้ต้องจ่ายคือว่าง่ายมีรายจ่ายเพิ่มโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะโดยที่เราไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนไว้นะคะสติเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะการใช้เงินอะไรก็ตามแต่ขอให้ใช้สตินะคะอ่านะไพ่ใบนี้ถามว่าช็อตถ้าแปลความหมายมันมันไม่ได้เป็นบวกไม่ได้เป็นลบเพราะฉะนั้นการเงินคุณก็ราบเรียบนิ่งๆไม่มีอะไรแต่สิ่งสำคัญไพ่ใบนี้บอกถึงในเรื่องของสตินะคะในการจับจ่ายใช้สอยในการใช้เงินนะคะอย่าฟุ่มเฟือยใช้ในสิ่งที่เราจำเป็นนะคะอ่า ไม่งั้นจากที่ว่ามันจะ ไม่ช็อตมันจะกลายเป็นช็อตซะนะคะอ่ะไพ่ใบนี้มันบอกถึงในเรื่องของ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่สิ้นสุดเรื่องแย่ๆสิ้นสุดเรื่องร้ายๆนะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะว่าง่ายๆตามคำเลยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ฟังแล้วมันรู้สึกดีอะนะการเงินคุณกำลังจะดีขึ้นนะว่าง่ายๆใครที่ติดขัดใครที่ถึงขั้นช็อตนะคะเดี๋ยวมันก็จะสิ้นสุดละเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะอ่ะ หมดแล้ว ค่อนข้างที่จะ นิดนึงนะสำหรับคนเกิดปีขาลนะแต่ถามว่าคุณสะดุดไหมคุณไม่ได้สะดุดหรอกนะเพราะไพ่ดาบไม่ออกนะไม่ได้สะดุดเลยเรื่องการเงินแต่แค่ว่าโอเคมีการจ่ายแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นขอให้มีสติจะจ่ายอะไรจะใช้อะไรก็ขอให้มีสตินะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะมีมีเรื่องของการสิ้นสุดเรื่องแย่ๆเราอาจจะเคยบางทีเราอาจจะเคยช็อตนะแต่เราหาได้อะแต่มันจะไม่ มันจะสิ้นสุดเรื่องตรงนี้แหละอ่ามันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับการเงินนะคะอ่ะเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยจะไม่ได้โชคหรือไม่ได้โชคนะคะหรือเงินจะได้มาจากทางไหนสิ่งสำคัญเน้นนะคะเมย์ย้ำอยู่แทบทุกคลิปนะคะว่า ให้ทำบุญนะคะทำบุญไปทำในที่ที่คุณชอบไปทำในที่ที่คุณพอใจไปทำในที่ที่ที่คุณไปแล้วคุณมีความสุขนะคะไม่ได้จำกัดนะคะว่าคุณจะต้องไปที่นี่คุณจะต้องไปที่นั่นนะคะเมย์ไม่ได้ฟิกอะไรนะคะแค่อยากแนะนำเฉยๆว่าเราอย่า ถ้าเราไปที่ตรงไหนแล้วเรารู้สึกดีมีมีความสุขอะเราจะสัมผัสของเราได้เองเราจะรู้สึกด้วยตัวของเราเองว่าเออฉันมาที่นี่แล้วฉันรู้สึกมีความสุขดีจัง คุณก็ไปที่ตรงนั้นนั่นแหละ นะแล้วก็ไปทำบุญนะไปขอพรสิ่งสำคัญเราทำบุญกับข้างนอกแล้วอย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านนะคะอย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านพระในบ้านนั้นสำคัญนะคะเนาะก็ท่านอวยพรเราเราก็จะได้เจริญเจริญนะคะวาจาท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์นะคะยิ่งกว่าพระข้างนอกอีกนะบอกเลยนะคะอ่ะ หมดแล้วนะคะสิ่งแนะนำก็หมดแล้วนะคะก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเมย์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจอยากดูดวงกับเมย์นะคะลองดูรายละเอียดด้านล่างนะคะเมย์ได้ส่งส่งลิงก์ไลน์ไว้ให้อยู่แล้วก็ทักเมย์มาได้นะคะค่าครูไม่แพงเก้าสิบเก้าบาทเองเท่านั้นนะคะแล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางในการติดติดตามเมย์ก็คือในเรื่องของ เฟซบุ๊ก Facebook Fanpage นะคะก็ชื่อเดียวกันทัตชญาไพ่พระพิฆเนศชื่อเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ สำหรับ คนที่เข้ามาดูนะคะเมย์ย้ำอยู่เสมอนะคะการดูดวงนะคะมันเป็นภาพกว้างนะคะมันเป็นภาพรวมนะคะบางคนอาจจะตรงบางคนอาจจะไม่ตรงเพราะฉะนั้น นะคะใครไม่ตรงอย่าโกรธอย่าเคืองอย่าว่าอย่าอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันแรงๆนะคะบางทีเราก็รับไม่ได้นะเมย์เมย์บอกตรงก็ปล่อยผ่านนะคะคือลบทิ้งเลยนะคะอ่ะใครที่ดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะบุคลิกเมย์ไม่ใช่นะฟังคำพูดแล้วไม่ใช่ไม่โดนปล่อยผ่านค่ะไม่ต้องเข้ามาดูไม่ต้องกดติดตามด้วยนะคะไม่ว่ากันเพราะคลิปที่ทำเป็นการกุศลอยู่แล้วนะคะไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรใครนะคะแต่ใครที่อยากดูก็ทักมาแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเมื่อเมย์ทำการกุศลให้แล้วนะคะก็อย่ามาติติเตียนอะไรกันรุนแรงเลยนะคะเมย์ขอนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆท่านที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กำลังใจดีๆที่น่ารักนะคะแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆที่ที่ที่ว่าเออแม่นหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากรู้สึกว่าเป็นกำลังใจอย่างมากก็พบกันคลิปหน้านะคะแล้วก็พบกันทุกเดือนนะคะสวัสดีค่ะ